ค่ะ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะ วันนี้เป็นวันจันทร์เนาะ เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาอากาศหนาวเย็นนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยเนาะ เดี๋ยวจะเป็นหวัดนะคะ ค่ะ วันนี้หมอมีตำรับยาสมุนไพรมาแนะนำนะคะ สืบเนื่องมาจากมีคนไข้ของหมอนะคะ มาปรึกษาหลายคนก็คือหมอคะ หลังจากที่ป่วยเป็นโควิดเนี่ยจะมีอาการต่างๆมากมายเลย เช่นมีไข้นะคะ มีอาการเจ็บคอ ครั่นเนื้อครั่นตัว เหมือนปวดเมื่อยที่ตามข้อนะคะ แล้วก็นอนไม่ค่อยหลับ เหมือนวิตกกังวลอะไรประมาณนี้นะคะ หมอมียามาแนะนำไหมคะ มียาอะไรให้ทานไหมคะ เดี๋ยววันนี้หมอก็จะบอกไปพร้อมๆกันเลยนะคะว่ามีตำรับยาสมุนไพรอะไรบ้างที่ช่วยรักษาอาการ Long Covid หรือ Post Covid Syndrome นะคะ ต้นฟ้าทะลายโจรจะช่วยลดไข้แก้เจ็บคอมีน้ำมูกนะคะ ยาห้าราก ยาห้ารากเนี่ยจะช่วยกระทุ้งพิษไข้ค่ะ ถ้าใครยังรู้สึกแบบไม่สบายตัวอยู่ยังเหมือนมีไข้อยู่นะคะ ให้ใช้ยาห้ารากได้เพื่อกระทุ้งพิษไข้นะคะ ให้ออกไปจากร่างกายของเรา ค่ะ และอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือจันทลีลา จันทลีลาก็เหมือนเช่นเวลาฤดูเปลี่ยนกระทันหันนะคะ ที่ทำให้เราไม่สบายอย่างเงี้ยเราก็จะใช้จันทลีลาค่ะ จันทลีลาจะช่วยแก้ไข้นะคะ เปลี่ยนฤดูช่วยลดไข้ของเรานะคะ ต่อไปเป็นประสาทจันแดง ประสาทจันแดงเนี่ยจะช่วยลดไข้ แก้อาการร้อนในนะคะ กระหายน้ำของเราค่ะ ส่วนใครมีอาการไอนะคะ สามารถใช้ยาสมุนไพรได้ มีตรีผลานะคะ มีแก้ไอขับเสมหะอย่างนี้นะคะ ตรีผลา ประสามะแว้ง ยาอมมะแว้ง ยาแก้ไอมะขามป้อมค่ะ สามารถช่วยลดอาการไอ แล้วก็ช่วยขับเสมหะของเราด้วยนะคะ ต่อไปเป็นยาหอมนะคะ ก็คือยาหอมนวโกฐจะช่วยแก้ลมปลายไข้นะคะ เช่น ท้องอืดจุกเสียดท้องอืดแน่นเฟ้ออะไรนะคะ รู้สึกไม่สุขสบาย นอนไม่ค่อยหลับนะคะ สามารถใช้ยาหอมนวโกฐค่ะ ส่วนน้ำขิงนะคะ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่สามารถทานได้โดยที่เราไม่ต้องทานยานะคะ ก็คือน้ำขิงอาจจะมีฤทธิ์ขับลม แก้ท้องอืดแน่นเฟ้อ ดื่มก่อนนอนสัก 1-2 ชั่วโมงนะคะ จะทำให้เราผ่อนคลายแล้วก็นอนหลับสบายค่ะ ทำให้เราสบายท้องด้วยนะคะ แล้วก็เพิ่มความอุ่นให้ร่างกายนะคะ สำหรับคนที่หายป่วย หรือว่าผู้สูงอายุสามารถหาดื่มได้นะคะ แล้วอีกหนึ่งอย่างก็คือ ยาที่มีส่วนผสมของกัญชาจากคลินิกกัญชานะคะ เราก็จะมียาที่ช่วยรักษาอาการ Long Covid ได้ค่ะ ก็จะมีน้ำมันกัญชานะคะ สูตรหมอเดชา มียาแก้ลมแก้เส้น ยาศุขไสยาสน์ค่ะ จะช่วยรักษาโรคลมนะคะ เจริญอาหารทำให้ทานอาหารได้ ทำให้ธาตุเราปกตินะคะ ถ้าใครอยู่ใกล้สถานพยาบาลไหนสามารถเข้าไปตรวจแล้วก็ขอรับยาได้นะคะสำหรับคนท่าหลวงสามารถมาขอรับยาที่กลุ่มงานแพทย์แผนไทยโรงพยาบาลท่าหลวงได้ค่ะ วันนี้นะคะ หมอก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อให้พี่น้องเราเนาะที่มีอาการ Long Covid เห็น ถ้าเผื่อใครต้องการยาจะได้สามารถมาขอรับได้นะคะ หมอยินดีให้บริการนะคะ ถ้าใครมีปัญหามาปรึกษามาขอรับยากันได้นะคะ ที่กลุ่มงานแพทย์แผนไทยโรงพยาบาลท่าหลวงค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ